การรู้ใจผู้อื่น เจโตปริยญาณ พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิย่อมรู้ชัดซึ่งจิตของผู้อื่นตามที่เป็นจริง สิ่งนี้เองที่เรียกว่า เจโตปริยญาณ แปลว่าญาณรู้ใจผู้อื่น เป็นญาณข้อหนึ่งในอภิญญา6ซึ่งเกิดจากการฝึกสมาธิให้บริสุทธิ์และตั้งมั่นอย่างแท้จริง ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ชัดว่า ผู้ใดมีจิตหลุดพ้นจากนิวรณ์ทั้งห้า จิตนั้นจะใส สงบ ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อรวมจิตอยู่ในฌานจนละเอียด จิตย่อมสามารถรู้การเคลื่อนไหวของจิตผู้อื่นได้อย่างตรงตามจริง รู้ว่าในขณะนี้ผู้นั้นกำลังมีความโลภหรือความโกรธ กำลังมีเมตตาหรือความหลง กำลังสงบหรือกำลังฟุ้งซ่าน จิตของตนย่อมเห็นจิตของผู้อื่นได้ เหมือนคนยืนอยู่บนหอสูง มองเห็นผู้คนเดินอยู่ข้างล่าง โดยไม่ต้องคาดเดา เจโตปิยญาณจึงไม่ใช่เรื่องของการทายใจ หรือการอ่านความคิดอย่างโลกโลก แต่เป็นการเห็นจิตโดยญาณอันบริสุทธิ์ ซึ่งปราศจากอคติและตัณหา เพราะจิตของผู้มีญาณนั้นไม่มีเครื่องเศร้าหมอง จึงสะท้อนความจริงของผู้อื่นได้โดยไม่บิดเบือน